มี CD แจ้งด้วยช่วยสแกน ห้องตรวจหูคอจมูก มีผู้มารับบริการส่งตัวมาจากโรงพยาบาลอื่น ซึ่งเป็นผู้ป่วยที่มีภาวะเจ็บป่วยซับซ้อน ต้องปรึกษาอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง เพื่อการวางแผนการรักษาที่ถูกต้อง เมื่อผู้ป่วยเข้ารับการตรวจจากแพทย์ ผู้ป่วยจะนำซีดีผลตรวจมอบให้กับแพทย์ผู้ทำการตรวจรักษา เมื่อเปิดเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ อาจพบปัญหาเช่น เปิดภาพไม่ได้ เครื่องโหลดภาพช้า แผ่นเสีย เมื่อให้ผู้ป่วยนำไปโหลดภาพที่ห้องเอ็กซเรย์ ผู้ป่วยจะใช้ระยะเวลานาน เนื่องจากห้องเอ็กซเรย์จะเป็นเพียงจุดเดียวที่สามารถบันทึกภาพผลตรวจจากซีดีลงในระบบโรงพยาบาลได้ ทำให้ผู้ป่วยรายนั้นอาจได้รับการตรวจที่ล่าช้า ทำให้ไม่สามารถวางแผนการรักษาในวันดังกล่าวได้ทัน อาจต้องนัดผู้ป่วยมาอีกภายหลัง จากปัญหาดังกล่าวข้างต้น ห้องตรวจหูคอจมูกจึงได้นำโครงการมี CD แจ้งด้วยช่วยสแกน มาช่วยลดปัญหาดังกล่าว โดยเจ้าหน้าที่ห้องตรวจหูคอจมูกจะเป็นผู้ช่วยสแกนซีดีผลตรวจให้ก่อนพบแพทย์ ทำให้ผู้ป่วยได้รับการตรวจรักษาที่เร็วขึ้นกว่าเดิม และสามารถวางแผนการรักษาได้ตรงตามเวลา ไม่ล่าช้า ไม่ต้องนัดผู้ป่วยมาวางแผนการรักษาใหม่ ขั้นตอนการดำเนินงาน โดยมีขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ เมื่อยื่นบัตร ถ้าท่านมีซีดีผลตรวจต่างๆ ให้ท่านยื่นพร้อมกับเอกสารกับเจ้าหน้าที่รับบัตร จากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการสแกนซีดี ตรวจสอบผลการบันทึกภาพในระบบโรงพยาบาล เมื่อท่านเข้าพบแพทย์ แพทย์จะทำการดูผลตรวจในระบบโรงพยาบาลได้เลย และช่วยให้สามารถวางแผนการรักษาต่างๆได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้น อีกทั้งยังลดระยะเวลารอคอยพบแพทย์ได้เร็วขึ้นอีกด้วย หากท่านมีซีดีแจ้งด้วยช่วยสแกนจ้า